เริ่มเกมมานี่ครับ ทีมแดงได้ first pick ได้เลือกก่อน เลือกฮีโร่ตัวเก่งมาเลย ส่วนทีมฟ้าก็ไม่ยอมครับ หยิบซิปในตำแหน่ง Jungle ป่า ตัวโหด มาคุมเกมต้น แต่ดูครับ ทีมแดงสวนทันที ด้วย counter pick เลือกฮีโร่แก้ทางเป็นตัวของ Arum ตอนนี้ทั้งสองทีมเริ่มมีไอเทมรายการอาวุธครบกันแล้ว และกำลังไล่เคลียร์creep minion monster เกิดเป็นรอบเพื่อเพื่อเร่งเลเวลสายตาทุกคู่จ้องไปที่ map แผนที่ เพื่อหาช่องไฟ position ตำแหน่ง ในการเปิดไฟ ตอนนี้นะครับอยู่กลางเลนได้มีการ poke สร้างความเสียหายระยะไกล ใส่กันไปมา แต่ละฝั่ง skill ทักษะความสามารถกันอย่างแม่นยำ โอ้โห มีการ outplay เล่นเหนือชั้นจากตัวของซิปกันเกิดขึ้นแล้วครับ ผู้เล่นฝ่ายน้ำเงินโดนหลอกจนเสียจังหวะ ทุกอย่างอยู่ที่ timing เวลาเลยจริงๆครับ ดูตรงนี้ครับ ฝ่ายแดงกำลังตั้งโซนกำหนดพื้นที่รอบป่า objective เป้าหมายสำคัญ และการมี true damage ความเสียหายจริงของฮายาตะช่วยให้ละลายศัตรูไวสุดครับ เข้าสู่ช่วงกลางเกม Carry ฮีโร่ยิงแรงปลายเกม เริ่มทำงานแล้วโดยเฉพาะใน mid lane เลนกลางที่ถือเป็นสมรภูมิหลัก ตอนนี้ใครสร้าง Impact อิทธิพลต่อเกม ได้ก่อนจะได้เปรียบมหาศาล และนี่ครับ ฝ่ายฟ้าเปิดไฟด้วย Crowd Control C C การควบคุมศัตรู ต่อด้วย Burst Damage damage ชุดใหญ่ ล้มฝ่ายแดงไปหนึ่ง แต่เกมนี้ยังไม่จบครับ เพราะทุกอย่างขึ้นกับ Macro Game การจัดการเวลาและแผนการเล่น ดูการเคลื่อนที่ของทีมแดงครับ มี Mobility ความคล่องตัวสูง roam ไปมาช่วยเลนอื่น ทำให้เกิด Snowball ความได้เปรียบต่อเนื่อง แล้วการเลือกแบนห้ามฮีโร่ก่อนเกมก็ส่งผลจริงๆครับ ตอนนี้ทีมฟ้าส่ง Key Player ผู้เล่นหลักออกมาโชว์ของบวกทีเดียว ปิดงานได้เลย M V P แน่นอนครับ ถ้าเกมนี้ชนะ และอย่าลืมว่าเกมนี้อยู่บน meta กลยุทธ์ปัจจุบันที่ใครตามไม่ทันก็โดน invade บุกเข้าป่า ยับแน่นอน ท้ายเกมแล้วครับ ทุก damage ต้องแม่นยำ โดยเฉพาะ D P S damage per second ความเสียหายต่อวินาทีที่สม่ำเสมอ และถ้าใครมี sustain ฟื้นเลือดไวจะอยู่รอดยาวไม้จนปิดเกมได้เลย